ราศี ที่ในช่วงนี้ ทำศัลยกรรมดีที่สุดได้แก่ชาวราศีมิถุนและราศีธนูฟันธงครับ คนที่ทำศัลยกรรมทุกๆท่านไม่ว่าจะกับหมอดังหมอในต่างประเทศในประเทศอาจจะไม่เป็นไปตามเป้าทำแล้วดูไม่ดี ทำแล้วไม่ครบถ้วนไม่สมบูรณ์ทำแล้วบิดเบี้ยวผิดเพี้ยนไปจากเดิมมันมีอยู่จริงมันไม่ใช่แปลว่าหมอไม่เก่ง แต่มันแปลว่าโดยพื้นฐานมันมีสองประการ มันมีอยู่ในพื้นดวงชะตาเดิมของแต่ละบุคคล ผมเคยรู้จักกับบุคคลผู้ทำศัลยกรรมซึ่งเขารวยมากไปทำถึงต่างประเทศ หมอดังหมอดีหมอเก่งระดับหนึ่งเลยเขารวยมากทำได้หมดแต่ทำมาก็เบี้ยวก็บิดก็ไม่พอดีผมก็ดูจากพื้นดวงชะตาอ๋อพื้นดวงเดิมเขาดาวที่เกี่ยวกับความสวยงามมันเป็นดาวได้ตำแหน่งเสื่อม หรือได้ตำแหน่งไม่ดีเห็นไหมพื้นดวงชะตาเดิมก็มีส่วนจังหวะที่ทำก็มีส่วนในช่วงนี้นะครับ มีสองราศีแบบโดยภาพรวมนะครับเหมาะที่สุดคือราศีมิถุนกับราศีธนู เพราะว่าตั้งแต่วันที่สิบสามพฤษภาคม ถึงวันที่หนึ่งตุลาคมนะครับ ดาวพฤษฎีจะโคจรทับดวงชะตาของชาวราศีมิถุนและเล็งดวงชะตาของชาวราศีธนูดาวพฤษฎีก็คือดาวหมอแพทย์บุญกุศลคุณความดีทับมิถุนเล็ง ธนูมันจึงเป็นองค์ประกอบที่จะก่อเกื้อเกื้อกูลเป็นกำลังหนุนนำพาให้สองราศีนี้ไปทำศัลยกรรมแล้วครบถ้วนสมบูรณ์แต่ถ้ามีข้อบกพร่องมันก็ต้องเกิดจากปัญหาพื้นดวงชะตาเดิมของแต่ละบุคคลเอาละครับ ด้วยเหตุผล ทั้งหมดทั้งมวลที่ว่ามานี้จึงนำมาเป็นบทสรุปในทางโหราศาสตร์แบบฟันธงที่ว่าราศีที่ในช่วงนี้ทำศัลยกรรม